ในกลุ่มภาคกลางตอนบน2นะครับซึ่งประกอบด้วยจังหวัดอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทลพบุรีนะครับซึ่งกลุ่มของเราเนี่ยเราก็มีโครงการที่จะนำ สินค้าที่เป็นเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ที่ดี ที่สุดของกลุ่มของเราเนี่ยทั้ง4จังหวัดเนี่ย ได้ออกมา
อันสีเหลืองเนี่ยอะไร
เพื่อเผยแพร่ให้กับพี่น้อง ในจังหวัดอื่นๆโดยเฉพาะในจังหวัดในภาคใต้เนี่ยนะครับได้เห็นแล้วก็ได้ซื้อแล้วก็ในส่วนของการท่องเที่ยวเราก็เอาออกมาด้วยเพื่อจะให้พี่น้องเนี่ย ได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเราสินค้าที่เรามาวันนี้ส่วนใหญ่เราบอกว่าเราเอามาในราคาส่ง
ค่ะอย่าลืมดู และมีมินิคอนเสิร์ตให้ชมกันด้วยนะคะ
เราอยากให้ผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจที่ทางภาคใต้เนี่ยโดยเฉพาะทางหาดใหญ่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ได้เห็นแล้วก็ ถ้าสนใจ ท่านจะได้คุยกันได้เพราะว่าจะได้ดูว่าราคาเนี่ยเป็นราคาที่ไม่สูงและสามารถที่จะมาทำธุรกิจได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมาคุยเจรจาธุรกิจกันที่นี่ได้ในช่วง6วันนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับท่านผู้ประกอบการนักธุรกิจที่อยู่ทางภาคใต้นะครับท่านลองมาดูแล้วก็ถ้าสนใจสินค้าตัวไหนเนี่ยคือเราพยายามจะคัดสรรมาแต่เราไม่ได้ขนมาเยอะ เราเอาเฉพาะเป็นตัวอย่างแล้วก็ผมก็บอกทางผู้ประกอบการว่าท่านเอามาราคาส่งแล้วกันอย่างเมื่อกี้ตัวน้ำหอมแห้งเนี่ยนะซึ่งปกติเขาขายอยู่150ถ้าซื้อ150อันเนี่ยจะขายราคาส่งอยู่ที่100เขาบอกว่าวันนี้ เราขายราคาส่งเลยไม่ต้องมาจำนวนเท่าไหร่เรา มาประชาสัมพันธ์สินค้าของเรานะครับเราอยากจะเห็นว่าของเราดีแค่ไหนนะครับก็ลองมาดูนะครับ